มาถึงเรื่องสำคัญ ณภัทรทำเวลาได้ดีมากเลยไม่ไม่รู้เข้าใจกันหรือเปล่าคะ <laughs> ณภัทรพยายามน่าจะน่าจะตามทันนะคะเพราะฟังจากคำตอบแล้วน่าจะตามทันนะคะ มาถึงตรงนี้ ที่ณภัทรจะพูดถึงเรื่องของการนำกลยุทธ์ของ option จากสี่ pattern พื้นฐาน มารวมจับคู่เป็น กลุ่มๆกันนะคะ ก็จะได้อีก สี่ กลยุทธ์นะคะ ที่เรียกว่าเป็น spread option ที่เป็นแบบ spread ละ ก็คือมีทั้งมองตลาดขึ้นและมองตลาดลงในพอร์ต โดยชื่อใครชื่อมันนะคะ แล้วแต่ แรกๆณภัทรเห็นตอนแรกเนี่ยณภัทรก็งงเหมือนกันตอนทำความเข้าใจศึกษามันตอนแรกๆ long call spread bull call short call spread bear call ไล่ชื่อกันสนุกสนานมาก แต่ว่าณภัทรบางท่านอาจจะเข้าใจแล้วก็ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสำหรับบางท่านที่ยังใหม่อยู่ณภัทรขออธิบายว่าเราต้องเข้าใจว่าเรากำลังมองตลาดทิศทางไหนอยู่ แล้วเราก็ใช้กลยุทธ์อะไร นั่นก็คือตามชื่อมันเลย อย่างเช่น long call เอาแค่ long call ก่อน เรากำลังมองตลาดขาขึ้นหรือลงคะ long call ขึ้นใช่ไหมคะ ขึ้นมันเป็น bull หรือ bear คะ bull ใช่ไหมคะ มันคือเป็นการ ขึ้นโดยใช้ call option มองตลาดขาขึ้นคือ bull ใช้อะไรใช้ call option จึงเป็น bull call spread long call spread นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น bull เหมือนกัน แต่ใช้ put อันนี้ต้องเป็น long put หรือ short put คะ ถ้ามองตลาดขึ้นเหมือนกันแต่ใช้ put option ต้องเป็น short put เพราะฉะนั้นนี่จึงกลายเป็น short put spread หรือ bull put spread นั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะการจำง่ายๆของการใช้ ถามถึงว่ามีประโยชน์แค่นี้เองเหรอ อันนี้ณภัทรคิดเอาเองนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าในทางทฤษฎีหรือว่า ทางตำราจริงๆเขาจะบอกว่ายังไง แต่ณภัทรมองว่า ในเมื่อเรากำลังเน้น long call หรือ bull call แล้วเนี่ย concept ของคนที่ long call จะได้กำไรเป็นยังไงคะจำกัดหรือไม่จำกัดคะ ไม่จำกัด แต่ว่าเขาจำกัดการขาดทุนแค่พรีเมียม เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้คน long call และได้ประโยชน์มากๆ หรือว่ามีโอกาสที่เราจะถูกทางแล้วเราจะได้ใช้สิทธิ์ในอนาคต แสดงว่าเราต้อง long call ที่ราคาใช้สิทธิ์ต่ำๆ ถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดยิ่ง long call ใช้สิทธิ์ต่ำๆเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่เราจะถูกหรือได้กำไรเนี่ยมันมีสูง เพราะเรา มันได้ประโยชน์อยู่แล้ว ซื้อสิทธิ์ที่ราคาใช้สิทธิ์ที่จะซื้อเนี่ยต่ำๆมากๆ ตลาดมันก็ไปไปแล้ว แต่อย่าลืมว่าสิทธิ์หรือประโยชน์ที่มันที่มันให้กับเรามากเนี่ย มันมาพร้อมค่าตัวที่แพง พรีเมียมมันสูง ณภัทรถึงได้เขียนสรุปไว้ในหน้าท้ายๆ จะมีอยู่หน้าที่แบบว่าสรุปกลยุทธ์ อันนั้นคือเป็นส่วนที่ณภัทร ใส่คำจำกัดความเอาเองว่าเพราะอะไรทำไม เพราะนักลงทุนอาจจะเคยสงสัยว่า long call แล้วมาจับคู่กลยุทธ์กันทำไมต้องมองตรงข้ามต้องเอา short call เข้ามาผสมด้วยณภัทรก็เลยเขียนเหตุผลไว้ในนั้นว่า ในเมื่อเรา long call เรากำลังเน้นด้านอยากได้กำไรในตลาดที่เป็นขาขึ้น คือได้กำไรมากๆชัวร์ๆเราไป long call ที่ราคาใช้สิทธิ์ต่ำๆพรีเมียมมันแพง ถ้าเราอยากทำเป็น spread เราก็ต้อง short call short call เพื่ออะไรเพื่อเอาพรีเมียมมาลดทอนสิ่งที่เราจ่ายแพงๆออกไป นั่นก็เลยกลายเป็นที่มาของกลยุทธ์ bull call ด้วยส่วนหนึ่ง อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าโอ้ด้วยเหตุผลนี้เองเหรอ แต่นี่คือเหมือนเป็นการสรุปจำกัดความมาอีกทีว่าจะทำให้เข้าใจมากขึ้นหรือง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัว Option Spread Trading ตรงนี้นะคะ ก็คือ Option สัญญาที่สองเนี่ยลงทุนแล้วเปรียบเสมือนเครื่องมือที่นำมาป้องกันความเสี่ยง หรือมาช่วยลดต้นทุนก็ได้ เพราะฉะนั้นที่มาที่ไปเนี่ยมันจึงเกิดการคิดกำไรขาดทุน ก็คือกำไรกำไรสูงสุดบวกขาดทุนสูงสุดจะเท่ากับส่วนต่างของราคาใช้สิทธิ์ จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาแค่นี้กำไรสูงสุดบวกขาดทุนสูงสุดเท่ากับส่วนต่างราคาใช้สิทธิ์ไปคำนวณตัวเลขดูที่มาที่ไปของกลยุทธ์ทั้งสี่เพื่อให้ได้กำไรมาเท่าไหร่หรือขาดทุนเท่าไหร่ดูนะคะ เรามาดูตัวอย่าง อันนี้ให้ เซ็ต ห้าสิบ Index อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ อาจจะดูเหมือนห่างไกลไปหน่อยนะคะ ตอนนี้มัน ห้าร้อย ต้นๆ ใช่ไหมคะ แต่ สี่ร้อยแปดสิบ กว่านี้ณภัทร์ทำไว้ตอนปลายเดือนสิงหาเท่านั้นเอง ปลายเดือนสิงหานั้นขึ้นไปเร็วมาก เซ็ต ห้าสิบ Index อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วมี long call ที่ ห้าร้อย พรีเมียม สิบห้าจุดแปด short call ห้าร้อยสิบ พรีเมียม สิบสองจุดห้า นี่นี่คือถ้าเรามองเฉพาะ long call นะคะ long call ราคาใช้สิทธิ์ต่ำ short call ราคาใช้สิทธิ์สูงกว่า เพราะอะไรมาช่วยลดทอนพรีเมียมที่เราจ่ายออกไป ถ้าเรามีแต่ long call อย่างเดียวเราต้องถ้าเกิดเราต้องรับภาระจ่ายพรีเมียมเต็มๆถึง สิบห้าจุดแปด แต่นี่เราเหมือนกับเอา short มาช่วย ถามว่าเราจะได้อะไรขึ้นมา เราก็ต้องมาดูว่าผลของมันเป็นยังไง อันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าเราเป็นคนจ่ายเน็ตจ่ายหรือเน็ตรับพรีเมียมนะคะ ในที่นี้เราเป็นไงคะ เวลาเรา long call เราจ่ายพรีเมียม สิบห้าจุดแปด แต่เราเป็นคนรับพรีเมียม สิบสองจุดห้า เน็ตออกมาแล้วเป็นยังไงคะ รับหรือจ่ายคะ เป็นจ่ายนะคะ เป็นจ่าย จ่ายเท่าไหร่คะ สามจุดสาม เป็นคนจ่าย สามจุดสาม ถ้ากรณีที่เป็น spread แบบนี้ แล้วเน็ตออกมาแล้วเราเป็นคนจ่าย สิ่งที่เราจ่ายนั่นคือขาดทุนสูงสุดเท่านั้นเอง เท่ากับสิ่งที่เราจ่าย ถ้าเราเป็นเน็ตจ่ายนะคะ ขาดทุนสูงสุดเราก็จะแค่ สามจุดสาม ด้วย ก็ถามว่ากำไรสูงสุดเป็นเท่าไหร่ ต้องนึกย้อนกลับไปสไลด์ก่อนหน้า เมื่อกี้เราบอกว่ากำไรสูงสุดบวกขาดทุนสูงสุดเท่ากับส่วนต่างราคาใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วส่วนต่างราคาใช้สิทธิ์เป็นยังไงคะ อันหนึ่งห้าร้อย อันหนึ่งห้าร้อยสิบ แสดงว่ามันต่างกันอยู่ สิบ จุด เพราะฉะนั้น สิบ จุดคือส่วนต่างราคาใช้สิทธิ์ ลบขาดทุนสูงสุดก็จะได้กำไรสูงสุดออกมา ขาดทุนสูงสุดก็คือสิ่งที่เราจ่ายไปคือ สามจุดสาม ลบออกมาแล้วกำไรสูงสุดก็จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ภาพ spread ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเราดูว่าส่วนต่างราคาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ สิ่งที่เราจ่ายในเน็ตจ่ายหรือเน็ตรับยังไง ถ้าเราจ่ายก็ขาดทุนสูงสุดแค่นั้น จะกำไรเท่าไหร่ก็คือเอาส่วนต่างราคาใช้สิทธิ์มาหักกับสิ่งที่เราจ่ายออกไปนะคะ คราวนี้มาดู break even บ้าง เริ่มยากนะคะ break even จุดคุ้มทุน เดี๋ยวนะคะ ขอขออนุญาตเฉพาะอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปให้ดูภาพเลยว่าเป็นยังไง ภาพจะออกมาเป็นแบบนี้ ก็คือถ้าเป็น long call เป็นไงคะ จ่ายเท่ากับ คือขาดทุนเท่ากับพรีเมียมที่ยังจ่ายไป ภาพก็จะเป็นออกมาแบบนี้ อันที่เป็น short call คือรับสูงสุดแค่พรีเมียมใช่ไหมคะ อันนี้ภาพก็จะมารวมกันผสมกัน พอผสมกันแล้วเนี่ย pay off จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จ่าย คืออันนี้กราฟอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ มันต้องตรงกันตรงมานะคะ ตรงนี้สิ่งที่จ่ายออกไปพับแกนขึ้นไป คือต้องขึ้นไปก่อนเพราะเรากำลังเน้น long call long call คือเป็นตลาดกระทิง โดยใช้กลยุทธ์ call option นะคะ เพราะฉะนั้นต้องขึ้นไปก่อน ขึ้นไปเกินอะไร เกินสิ่งที่เราจ่าย ถ้าเวลาขาดทุนก็รับไปเท่าไหร่ก็พับลงมา ก็คือสิ่งที่เรารับตรงนี้พับลงมา เพราะฉะนั้นส่วนต่างราคาใช้สิทธิ์จึงเท่ากับสิ่งที่เราจ่ายกับสิ่งที่เรารับตรงนี้นั่นเองนะคะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ คือต้องขึ้นไปเกิน ห้าร้อยสามจุดสาม ถึงจะเริ่มได้กำไร เพราะอะไรคะ เพราะว่าราคาใช้สิทธิ์ของเราคือ ห้าร้อย ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น long call เรา ห้าร้อย ต้องเกินก็คือต้องบวกสิ่งที่เราจ่ายพรีเมียมออกไปอีก สามจุดสาม ก็ต้องเป็น ห้าร้อย บวก สามจุดสาม กลายเป็น ห้าร้อยสามจุดสาม เพราะเราเป็น long call เน้นกลยุทธ์ขาขึ้นใช่ไหมคะ ขึ้นตรงนี้จ่ายไป สามจุดสาม ก็พับขึ้นมา แล้วส่วนที่เราเป็นกำไรสูงสุด หกจุดเจ็ด ก็คือขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็น หกจุดเจ็ด ตรงนี้ ถ้าพับแกนด้านนี้คือการ short call แล้วพับลงมานั่นเอง เพราะฉะนั้นภาพออกมาก็คือลักษณะแบบนี้ แล้วถามว่าแล้วทำไมโอกาสถึงน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีหลายคนค่อนข้างถาม เพราะว่าดัชนีปัจจุบัน เซ็ต ห้าสิบ อยู่ที่ สี่แปดห้าจุดหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้น สี่แปดห้าจุดหนึ่งศูนย์ เปรียบเสมือนอยู่ตรงนี้ คือมันยังไม่ถึง ห้าร้อย ถ้าในโลกของความจริงเราไม่มีทางรู้ว่าตลาดจะขึ้นหรือตลาดจะลง โอกาสที่จะไปข้างบน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะมาข้างล่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการที่ใช้กลยุทธ์ long call แบบนี้ ตลาดขึ้นยังไม่มากพอ ต้องขึ้นไปแรงๆ เกินพรีเมียมไปอีก ถึงจะเริ่มได้กำไร ถึงจะเริ่มได้กำไรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ไปทางนี้เนี่ยมันมี ห้าสิบ ไปทางนี้ก็ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นขึ้นไปแล้วยังไม่ได้กำไรเลย ต้องขึ้นไปอีกถึงจะเริ่มได้กำไร เพราะฉะนั้นคำว่าโอกาสในที่นี้จึงบอกว่าน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มามันเลยเป็นแบบนี้ ด้าน